ก็จากกานี่ดูเหมือนว่าจะเป็น เมนูที่เกิดขึ้นจากขุนนางคนหนึ่งที่เบื่อชีวิตในราชวัง
ครับ
แล้วก็ออกไปท่องเที่ยวแล้วก็ไป เห็นผักป่าผักอะไรก็เก็บมารวบรวมมาแล้วก็ ตัวจากานี่ก็คือ กาก็คือป
อืม
ลานะคะแล้วก็จ่านี่ก็คือปลาที่ปรุงเขาก็เอาขมิ้นเอา สมุนไพรอะไรมาหมัก
ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ เวลาจะทานกันนี่ก็ หมักได้ที่แล้วนะคะผักนี่ก็หลายอย่างนะคะเตรียมผักหลายอย่างมีทั้ง ต้นหอม
ผักชีลาว
ผักชีลาวใช่ผักชีลาวเขา
ครับ
จากการนี่ต้องใส่ผักชีลาว
เรียกทีลา ต้องมี
ต้องมี
ผักชีลาวแตก
ผักชีลาว
ค่ะ
ต่างจากผักชีกรุงเทพยังไงคะ
<laughs> กลิ่นฉุนกว่า
โอเค
อ๋อค่ะ
ฮะ ครับ
อืม
ต่อฮะ
ก็ เวลาทานนี่ก็คือ บนโต๊ะนี่เขาจะเตรียมให้ทุกอย่างแล้วนะคะก็คือมีปลาที่หมักแล้วผักที่ทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะแล้วก็จะมีพริก
บุ
มีถั่ว
มีขนมจีน
มีขนมจีน
บุญ
มีกะปิใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นกระทะร้อน
ครับ ใช่ใช่
นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยเอา มีน้ำมันให้เราถ้วยหนึ่งให้เราเอาน้ำมันใส่หล่อนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้ติดกระทะนะคะ
ครับ
แล้วก็เอาปลาลงไปคลุกไปผัด
อืม
ร้อนๆอยู่บนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
เขาเป็นเตาถ่านแล้วก็
อ๋อ โอ้โหเออนึกว่าออก
ฟังแล้วเป็นไงฮะ
คล้ายๆหมูกะคล้ายๆอารมณ์หมูกระทะ
นึกออก เออแล้วก็คล้ายๆเนื้อย่างที่มีกระทะใช่ไหม
เออ
ค่ะ
ถูกฮะแต่ว่าเป็นปลาที่มีชุบขมิ้นฮะ
อืม
จะออกสีเหลือง
หมักขมิ้นหมักขมิ้น
อันนี้เป็นปลาไม่ใช่เนื้อมีประโยชน์ด้วย
ๆครับใช่ฮะ
เออค่ะ อือฮึ
คือยิ่งทานนี่แบบว่า มีปลาแล้วก็มีผักนานาชนิดนะครับ
อืม
แล้วก็ทานกับขนมจีน มันเหมือนคล้ายๆเมี่ยงชนิดหนึ่งของบ้านเราเลยแล้วก็มีใส่เครื่องที่มันปรุงรสก็คือ กะปิฮะโอ้เข้มข้นมากเลยครับ
เอ๊ะทำไมร้านอาหารเวียดนามไม่เห็นมีปลาแล้วมาเออย่างให้เห็นเนี่ยฮะ
เมนูนี้ใช่ไหมฮะ
ก็
อยู่เมืองไทยไม่มีหรอกค่ะ
เมนูนี้
อยู่
ต้องไปเวียดนามถึงมีค่ะ
ไม่มี <laughs>
อาจจะบอกว่าไม่มีก็มีนะคะ
มัน
มี
มีน้อยมากอ่าฮะ
<laughs> มีที่
มีเหรอ
ที่ไหนครับ
ร้านเวียดนามไมฮาร์ทเนี่ย
อ๋อ
อ่าฮะ
อ๋อมีเหรอมีคือเตาให้ทอดให้ย่างเลย
เขามีเตาที่ให้คลุกกระ
อ๋อให้คลุกให้มีความร้อน
ทะที่คลุก
เพิ่งรู้นะอีทว่าร้านไมฮาร์ทมีเพราะว่าพี่ไม่เคยเจอที่เมืองไทย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เคยไปทานที่เวียดนาม
ก็ เป็นคนที่เอาเมนูนี้เข้ามาเองค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็คือร้าน
อ๋อนี่มาจากคุณอีทเอง
อ่าฮะ
ร้านของคุณอีทป่ะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ My heart is your heart อะไรประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> โอเคอยู่ตรงไหนเอ่ย
<laughs>
บอกได้ไหม
เวียดนามไมฮาร์ทนี่อยู่ที่ ลาดพร้าว101นะคะ
อืม
ครับเข้าไปยังไงครับ
ปัจจุบันเนี่ย คือเข้าไป จากปากซอยเข้าไปจนถึง โรงเรียนบึงทองหลางนะคะ
ครับ
ตัวของ ร้านเนี่ยจะอยู่ชิดกับรั้ว
อ๋อโรงเรียนอ๋อค่ะ
โรงเรียนบึงทองหลางก่อนถึงวัด
ฝั่ง ฝั่ง
ฝั่งซ้ายมือค่ะฝั่งซ้ายมือค่ะ
ซ้ายมือ
อ่า
ครับ
คราวนี้ไม่ได้มี voucher แต่เดี๋ยวคราวหน้าพี่รายการพี่ต้องได้ voucher จากคุณอีทนะ
<laughs> ต้องเป็นชีพครับ
แต่เคยไปทานค่ะเคย
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ไปทานร้านนี้อร่อยมาก
อืม
แล้วก็บรรยากาศดีมากสะอาดสะอ้านค่ะ
อืม
คือตอนนี้นี่สมอ้างว่าเป็นร้านตัวเองความจริงแล้ว
อ๋อ
เดิมเป็นร้านของอีทเองนะฮะแต่เนื่องจากอีทนี่เป็นคนชอบท่องเที่ยว
อ่าฮะ อ๋อ
อยู่ไม่เป็นที่ <laughs> ก็เลยต้องมอบหมายให้พี่คนปัจจุบันที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ย
ก็เลย อ๋อ
เป็นคน บริหารจัดการเอง
อ๋อคือเราขายแล้วเราได้กำไรเยอะเราก็เลยขายไปเลย <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ขายทั้งร้านเลย
<laughs> คือมีความสุขกับการที่จะได้ไปท่องเที่ยวแล้วไปเห็นอะไรแล้วก็เอามา
อ๋อ
เผยแพร่ถ่ายทอด
โอ้โห
โอเค
ชีวิตมีความสุขจริงๆค่ะ
พี่กำลังเจาะประเด็นแล้วตอนนี้เรามาพูดว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนในเวียดนามผมมีเมืองเล็กๆและเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มาก
อืม คือ
ก็มีสามเมืองนะฮะก็มีตอนเหนือก็จะมี
ค่ะ
สปา
ซาปาใช่
สปา
สปาใช่สปา
ค่ะซาปา
เออ
เป็นเมืองที่ artist มากคือเป็นเมืองที่อยู่
อ่าฮะ
อยู่ตอนเหนือติดกับเขาเรียกว่าใกล้ๆชายแดนจีนนะฮะแล้วก็มีอีกเมืองหนึ่งคือเป็นเมืองดาลัดเป็นเมืองที่โรแมนติกมากอารมณ์แบบฝรั่งเศสเลยฮะมีวิลล่าที่สวยงาม
อืม โอ้โหใช่ใช่ เออชื่อสองเมืองเนี่ยก็ในฝันแล้วล่ะ
ครับ ครับและอีกเมืองหนึ่งนะครับเป็นเมืองที่สำหรับ นักเดินทางที่ชอบศิลปะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็ฮวยอาน
อ่าอ๋อไม่ได้ฮอยอันนะ
ออกสำเนียงเวียดนามต้องบอกว่าโฮยอาน
ฮวยอัน
โฮยอาน
อ่าโหยโหย
ฮวยอัน
ครับ
อานค่ะโหยอาน
เออค่ะค่ะได้ค่ะได้
ครับซาปาเป็นไงครับพี่
อ๋อสปานี่นะคะ
ครับ
อันนี้แค่เล่าให้ฟังนะแต่ความจริงแล้วถ้าได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะรู้สึกว่า ครั้งแรกที่ไป
ประทับใจมากค่ะสวยมาก
ย่ำซาปานี่ มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นดินแดนของสวรรค์ของชาวเขาอะ
ใช่ใช่
อืม ยิ่งกว่าปายของเราอีกเหรอโอ้ยอย่าพูดเลยไม่เทียบดีกว่าไม่เทียบ
คนละอารมณ์ครับ
คนละอย่างนะอ่าอ่า
คนละอารมณ์เพราะว่าพอสมมติว่าเรา นั่งรถตู้จากลาวกายไป
อืม
นะครับประมาณชั่วโมงกว่า
ๆ 38 กิโลค่ะ
ครับพอไปถึงแล้วเมืองนะฮะมันจะเป็นเมืองที่เหมือนอยู่ในหุบเขาเลย
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็จะมี หุบภูเขามี หมอกทะเลจะมีทะเลหมอกเลยนะครับ
อืม
ตื่นขึ้นมามีแต่หมอกเต็มเมืองเลย
คือที่นี่นะ ถ้าเราไปสังเกตนะไปเฝ้าสังเกตเราจะเห็นเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นเนี่ย ช่วงเวลาแต่ละเวลานี้ มันจะเปลี่ยนนะ
ครับ
บรรยากาศมันจะเปลี่ยนตอนเช้าๆนี่เรียกว่า หมอกเต็มไปหมดเลยนะฮะพอสายมานี่ฟ้าสว่างเลยนะฮะคือแค่เรา
ถูก ใสมาก
อยู่ในที่พักของเราแล้วมองออกไปที่กระจก ไปมองเห็นบ้านที่เขาสร้างเป็นเหมือน บ้านตุ๊กตานะฮะหลังหนึ่งอยู่ข้างหน้านี่ background อยู่ข้างหลังนี่ในแต่ละจังหวะนี้มันจะเปลี่ยน
อืม
ก็คือมันเหมือนในจินตนาการจริงๆนะฮะ
มันเหมือนภาพวาดเลยฮะ
โอ้โฮ
ใช่
สวยมากค่ะ
เออ แล้วยังมีความ <coughs> อะไรนะใช้คำว่ายังมีความดิบมีความวายไม่ได้รับการปรุงแต่งจาก
ค่ะ ค่ะไม่ค่ะ
วัฒนธรรมเมืองเลย
ยังครับเพราะว่าที่นี่จะมีเขาเรียกว่าอะไรสีสันของผู้คน
ไม่ค่ะยังค่ะ อ่า
อืม
นั่นก็แปลว่า ชนกลุ่มน้อยเนาะก็จะมีชาวเขาเนี่ยมีชาวเขา
ค่ะ
รู้สึกที่นี่จะมีชาวเขาที่มากที่สุดในเวียดนาม
ไม่หกเผ่า
หกเผ่า
หกเผ่าอยู่ที่ซาปา
คือ ว่ากันว่านะ
ครับ
ไม่เฉพาะซาปาพี่ไปถามมาแล้วหกเผ่าพี่เพิ่งไปมา
อือฮึ
อืม
คือว่ากันว่านะ
ครับ
ที่สปานี้เนื่องจากว่าในอดีตนี่คนที่ค้นพบหมายถึงว่าเอาออกมาสู่โลกภายนอกนี่ก็คือฝรั่งเศสสมัยที่เข้าไปปกครองเวียดนามใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ปัจจุบันนี่ทางไอ องค์กรของฝรั่งเศสนี่เขาก็กลับมา
มาดูแล
มีส่วนที่จะมาช่วย ดูแลโดยที่พยายามรักษาความเป็นธรรมชาติเอาไว้เราจะสังเกตทุกครั้งที่ไปนี่จะไม่เห็นไอ้เสาอะไรที่แปลกๆเหมือนกับอยู่บนอาคารอะไรจะไม่มีนะฮะ
อืม
ถูกถูก
เขาจะอนุรักษ์เอาไว้ดีมากเลย
อือฮึ
ครับ
อืมอ๋อเขาอนุรักษ์ความ
ต้นไม้ยังต้นไม้ยังเป็นธรรมชาติมากค่ะ
เออ
ความสดความสดของ
เออ
เพราะว่าต้นไม้
ธรรมชาติ
แล้ว
เนี่ยเฟิร์นมันจะขึ้นเต็มต้นเลย
อืม
เพราะอากาศมันจะชื้นตลอด
ค่ะ
กิจกรรมที่นี่ก็
คือเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นมาตลอด
ค่ะ
ใช่ครับผู้คนที่ไปที่นี่นะครับก็คือถ้าคนที่ชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบออกกำลังกายเพราะมันจะมีการเดินขึ้นเขาลงเขา
เดินชมธรรมชาติ
เดินชมธรรมชาติ
อะฮะ
อ่า
อะฮะ
คือกิจกรรมอันนี้นี่ถ้าใครไปซาปาแล้วไม่ได้ไปนี่ จะถือว่า พลาดโอกาสมากๆเลย
ยังไม่ถึงสปา
อืมแสดงไม่ถึงส
ครับ
อ่า
ปา
ใช่
ถ้าไปเวียดนามนะไม่ได้ไปสปาเหมือนกับไม่ได้ไปเวียดนามนะคะ
อืม อ๋อตกลง
<laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยมีความรู้สึกอย่างนั้น
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสปามาอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
มันสวยมากค่ะ ใช่ค่ะ
อา
สวยมาก
เป็นเมืองสำหรับในส่วนตัวผมเป็นเมืองที่ มีชีวิตชีวาในเรื่องของชุดแต่งตัวของชาวเผ่าฮะ
อ่า ค่ะ
เพราะว่าชาวเผ่าแต่ละเผ่านะฮะมีสีสันก็ตรงที่เรื่องชุดแต่งตัวนี่เอง
อือฮึ อืม
มีหลากหลายเขาก็จะออกมาขายของที่ระลึกอยู่ตามตลาดชุมชนที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะแค่เห็นแค่เห็นชุดพื้นเมืองของเขานะโอ้โหหลากหลายสวยมากแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมก็ นั่งรถนะครับเพื่อจะออกไปนอกเมืองผมก็เห็น มันจะมีภูเขาเยอะนะครับ มองไปไกลๆนะก็จะเห็นคล้ายๆมดนะฮะเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตามภูเขาเล็กๆผมก็นึกว่าอะไร <laughs> พอขับรถไปไกลชาวเขาที่เขาใส่ชุดผ้าสี
สีดำ
ดำๆอะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
เขากำลังทำการเกษตรอยู่
เหรอ
ตามอะไรสันเขา
นาขั้นบันได
เขาทำนาเขาทำนาขั้นบันไดอะค่ะ
นาข้ามบันได เต็มไปหมดเลยครับดูแล้วเออ
อืม อ๋อ
มันเหมือนภาพวาดนะฮะในจินตนาการจริง
อ๋อเออเหมือนชุดสีดำเหมือนไทยทรงดำบ้านเราอะนะ
สวย อ่า
ๆครับ
เออ
คือเขาก็ยังอยู่ในหุบนะฮะ
ค่ะ
อยู่ในหุบเขา
แล้วก็เดินทางด้วยเท้า
อืม
ค่ะ
จะยังไม่มีถนนที่แบบว่า ถนนแบบ
เขาเดินเอาค่ะเขาใช้การเดินเอาเขาไม่
เขาเดินไหว
เดินไหวค่ะ
อืม
เขาไปเอาฟืนในป่าเขาจะใส่สะพายหลังแล้วเวลาเขาเดินลงจากเขานี่เขาจะเอาสองมือค้ำเอวเพราะเขาบอกมันจะได้พยุงตัวเองเขาจะอย่างนี้ค่ะเขาเดิน
ใช่ใช่
เหรอ
ใช่เขาจะพยุงตัวอย่างนี้ค่ะเขาเดิน
เหรอฮะ
แล้วเวลาเขาเดินเขาจะเดินสวยมากครับไม่มีหลังค่อมเลยฮะ
ค่ะเขาจะเดินสวยมากค่ะ
อืม
เขา
ลองดูนะครับพี่
เอามือ
แบกฟืนเขาจะมีตะกร้าใหญ่ๆเขาสะพายหลัง
เหรอ
เขาเรียกว่าเก๋อ
แล้วเขาใส่ฟืนให้เต็มเลย
เออ
ที่ข้างหลังนะ
แล้วเขา แล้วเขาก็เอามือเท้าสะเอว
เอามือเท้าสะเอว มือ
<laughs> ครับ
แล้วเดิน
เท้าสะเอวแล้วเดินโอ้ยเดี๋ยว
ค่ะ
ใช่เหมือนเดินแบบเลย
เดินออกไปเอางี้เลย
เดินขึ้นเขาอะค่ะ
ครับ
แต่ละคนก็จะหาว่าพี่เพี้ยนเปล่าเนี่ย
ขึ้นเขาลงเขา
<laughs> พี่เคย
ถ้ามาเดินแบบนี้ในกรุงเทพอะ
พี่เคยได้ยินเขาที่คนไทยชอบพูดว่า3 กิโลแมวไหมครับ
ค่ะ
เดินจนแบบว่า
แต่เขาเดินเก่งมาก
<laughs> ขาลากเลยครับ
ที่นี่นะเสน่ห์ของที่นี่ในการท่องเที่ยวที่นี่นี่
ขาลากขาลาก
น่ารักมากก็ตรงที่ว่าเวลาเราไปเที่ยวนี่เขาทางไอ้